นะคะที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่กับเรื่องงามบุปผาสกุณานะคะ ถึงแม้ว่าในเรื่องนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเล่าเรื่องราวของพระเอกนะคะ ทูตบุปผาสกุณา แล้วก็นางเอกเหอเว่ยฟังหรือว่ามู่ตันค่ะ ซึ่งพวกเขานั้นก็มีความผูกพันกันด้วยโชคชะตา ชักนำมาให้เจอกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวละครที่น่าสนใจที่สุดอีกตัวหนึ่งนะคะของละครเรื่องนี้ก็คือหลิวซางนั่นเองค่ะ เป็นตัวละครที่มันเป็นสะท้อนถึงมนุษย์จริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบหลิวซางด้วยซ้ำไปนะคะในไม่ว่าในสมัยโบราณหรือว่าในสมัยนี้ก็ยังคงมีผู้ชายแบบนี้อยู่นะคะ ก็การบรรยายหลิวซางนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่มีความจนเป็นพิเศษน่าสงสารเป็นพิเศษอึดอัดเป็นพิเศษนะคะ <laughs> ก็คงจะเป็นคำที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวละครนี้นะคะ หลิวซางนั้นนะคะก็เป็นข้าราชการเป็นขุน